ดิ
กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะหาไปให้
ไม่จะเอาตอนนี้เอามา
พี่กลับไปก่อนหนูเกรงใจเจ๊ นี่เจ็บ
จะเอามาดีหรือใช้ให้ใช้กำลังตอนเนี้ย
โอ๊ย ชมพู่เจ๊ฝากดูเคาน์เตอร์แป๊บนึงนะเจ๊ปวดท้อง
เฮ้ยเงิน
พี่หยุดอยู่นี้นะ พี่หยุดนะ
เอาตังค์
พี่เอาตังค์คืนมานะอย่าเอาไปของเจ๊
อะไรเนี่ย หุบปากไว้เลยถ้ามึงไม่เก็บตัว
ชมพู่จ๊ะเจ๊ฝากอันนี้ไปให้แม่ชมพู่หน่อยนะแชมพูปิดผมขาวไลโออ่ะใช้ดีนะเจ๊มีอยู่หลายซอง
อ๋อขอบคุณค่ะ แต่หนูไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะ
เอ้าแล้วแม่ชมพู่อยู่ไหนล่ะจ๊ะ
พอดีหนูมาอยู่กับแฟนค่ะ เลยไม่ได้อยู่กับแม่
ชมพู่เป็นลูกสาวคนเดียวแต่ว่าแม่ยอมให้ย้ายมาอยู่กับแฟนแสดงว่าแฟนชมพู่อ่ะคงเป็นคนดีมากเลยเนาะ
สองอัน390พอดี เท่าไหร่คะ
390ค่ะ
สแกนนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอดูสลิปหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ พี่ยังดูไม่ชัดเลย
นี่ค่ะ โอเคนะคะ ของฟรี ง่ายขนาดนี้เอาเป็นพันไปเลย คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด 1,000 ค่ะ จะจ่ายเป็นเงินสดหรือจะสแกนคะ
สแกนค่ะ นี่ค่ะ1,000 บาท
แต่งรูปเก่งนะ
แต่งรูปอะไรคะ
ก็รูปนี่ไงสลิปปลอม อย่าคิดว่าเจไม่รู้นะ
อุ๊ย หนูขอโทษค่ะ อย่าจับหนูเลยนะคะ ถ้าหนูโดนจับลูกหนูจะอยู่กับใคร
งั้นก็จ่ายเงินของที่เอาไปเมื่อเช้ามา แล้วก็อย่ามาเหยียบที่นี่อีก
เฮ้ยเรียนจบสักทีนะชมพู่ฉันละขี้เกียจเรียนจะตายอยู่แล้ว เธอเป็นอะไรเธอไม่ดีใจเหรอ
ยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลย ไม่รู้จะจบพร้อมเพื่อนไหม
แล้วทำไมไม่จ่าย
แม่เรายังไม่จ่าย ถามแกทีไรแกก็บอกว่าไม่มีเงิน
เอ้าถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้จบพร้อมกันสิชมพู่ไม่ได้นะเธอเป็นเพื่อนเราเธอต้องจบพร้อมเรา
ค้างตั้ง2 เทอมแน่ไม่รู้จะหามาจากไหน ถ้าไม่จบก็คงต้องยอมแหละ ฮัลโหลแม่ หนูอยู่เฮียนหมู่ จ้าจ้าสิกลับตอนนี้แหละ เธอเรากลับก่อนนะ
แต่เธอเพิ่งมานี่ทำไมรีบกลับจัง
แม่เราจะออกไปหาเพื่อน เราต้องไปดูน้องเรากลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะเจ๊
แม่
ก็หนูเรียนจบแล้วนี่ลูก เดี๋ยวหนูก็ต้องมาช่วยแม่บริหารร้าน ก็ได้เป็นเจ๊เหมือนเดิมนั่นแหละ
แม่คะร้านเราก็ออกจะใหญ่โตหนูว่าเราจ้างพนักงานเพิ่มดีไหมคะ
ก็คิดๆอยู่นะ แต่ว่าแม่ก็อยากหาคนที่ไว้ใจได้อะ
หนูมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะแม่คนนี้เป็นเพื่อนสนิทหนูไว้ใจได้แน่นอนค่ะ
ก็ดีเลยสิ งั้นหนูก็บอกเพื่อนเข้ามาลองทำงานดูเลยนะลูก
โอเคค่ะแม่ฮัลโหลชมพู่เธอจะมีเงินจ่ายค่าเทอมแล้วนะ
cushion ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
179 บาทค่ะ
คนสวยทำอะไรอยู่จ๊ะ
เล่นเกมอยู่ค่ะแม่
แล้วตอนเย็นหนูจะกินอะไรเดี๋ยวแม่เตรียมไว้ให้
อยากกินผัดกะเพราของโปรดค่ะแม่เตรียมไว้เผื่อชมพู่ด้วยนะคะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่เตรียมไว้ให้นะไปหนูไปกินข้าวได้แล้วลูก
นิวเราเลิกงานแล้วเรากลับบ้านก่อนนะ
เอาไม่อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนเหรอแม่เราอะทำกับข้าวไว้เผื่อเธอตั้งหลายอย่างเลยนะ
เราต้องรีบกลับไปดูน้องแม่นัดเพื่อนไว้อีกแล้ว
อ่ะค่าแรงเธอวันนี้แม่เราฝากไว้ให้
เราฝากเธอไว้หน่อยนะถ้าเราได้ครบเมื่อไหร่เราจะเอาไปจ่ายค่าเทอม
โอเคได้เลยเราจะต้องเรียนจบพร้อมกันนะชมพู่
มาแล้วบ่ดึกดื่นทั่วสิฮอดบ้านฮอดเฮือน
เฮ็ดงานกับเวลาเลิกปกตินั่นล่ะแม่หนูไปอาบน้ำก่อนเด้อเมื่อย
เดี๋ยวใส่เงินค่าแรงเอามา
แกแบรนด์ BNB ก็มีด้วยเหรออยู่นี่นะอะไรกันแค่449เองเหรอ
แกว่ามันแพงไปปะ
ไม่แพงหรอกแค่เนี้ยมามีฉันให้ซื้ออยู่แล้ว อ้ายลิปลิปลิปปากไม่แดงไม่มีแรงเดินจ้ะ น้ำหอมฉันจะเอามาดามฟินค่ะสวยหรูดูแพง
เดี๋ยวมันไม่แพงไปหรอพศ
มามีให้ฉันใช้ของแพงจ้ะ
เดี๋ยวไปซื้อสบู่ก่อนสบู่หมด
อ่ะพศ คุณหมามีสวัสดีค่ะคุณหมามี
ยืนรออยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่ไปซื้อสบู่นกแก้วก่อนไม่รู้มีหรือเปล่าสบู่นกแก้วร้านนี้
เธอ เทเดลิฟอยู่สีใหม่ เธอไม่ดีใจเหรอพศนี่มันสีที่เราตามหาเลยนะ วันนี้หมามีเธอมาด้วยนี่เธอซื้อเลยหมามีเธอมีตังค์ไม่ใช่เหรอ
มาเมียวมาหาสบู่นกแก้วให้แม่สิเนี่ย
จ้าแม่
เธอไม่เอาจริงๆเหรอ
อ๋อว่าจะซื้อสบู่ก็ละ10 บาทก็ไม่มีมี40 บาทเอาก็เอา ไปกลับ
กลับแล้วเหรอคะบ๊ายบายค่ะมามีบ๊ายบายพศ
ใครพศใครมามิ ฮัลโหลมีทีนโจ๊กเกอร์สงกรานต์นี่สิพากันกลับมาหาแม่บ่ไม่มีใครว่างบ่ บ่เป็นหยังลูกแค่นี้ละสัน หลายปีแล้วเด้ที่ลูกๆบ่กลับมาหาจักเทื่อฮัลโหลมีทีนโจ๊กเกอร์ แม่ก็ว่าแม่เฒ่าแล้ว สิมีผู้ใดกลับมาบริหารร้านต่อจากแม่บ่
ไปไอ้ไปเร็วๆแม่ทาโดนแล้วปานนี้เร็วๆแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคิดฮอดแม่แห้งเด้อ
แม่หนูได้ข้าวโพดมาฝากจ้า
เร็วๆไอ้โจ๊กเกอร์ซุ้มน่ะมันมาฮอดก่อนเฮาแล้วหันย้อนอ้ายหั่นล่ะคะแต่ซาจักว่าเฮ็ดอีหยังอยู่
ก็ย้อนกลับแบวกันแดดให้หนูนี่แหละก็เลยซ่า
คุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
โจ๊กเกอร์เป็นจังไดลูก
โอ้ไอ้จ็อกเกอร์ตัวนี้ไหม ผมกินหอดแม่แห้งแห้งแม่สบายดีป่ะครับ
มื้อนี้แม่ดีใจหลายหลายลูกมาพร้อมหน้าพร้อมตา
ข้าวโพดนี่หมูหนูปลูกเองเลยได้แม่หวานหวานซิมเบิงเด้อ
อ้ายยืนเฮ็ดหยังถือเฮ็ดหยังกันแดดหันเอาให้แม่ทำแม่
กันแดดของหนูบ่แม่นบ่ หนูคือสิเอาให้แม่
หนูซื้อมาฝากแม่ได้หันคือบ่รู้เรื่องแท้เอาให้แม่
อันนี้แม่กันแดดเคียโนดเอาไว้ใส่
ขอบใจหลายๆเด้อลูกพากันใส่กันแดดอันนี้บ่
แม่นครับ
ไปคุยกันเบิ่งเด้อผู้ใดสิมาสืบทอดกิจการต่อจากแม่
ผมว่า
พวกหนูนี่แหละแม่เดี๋ยวพวกหนูเสียนเบิ่งให้ก็ได้น้องมันเฮ็ดแต่ไฮ่แต่สวนมันเฮ็ดบ่เป็นดอก
พวกผมก็เฮ็ดได้อยู่ดอก
กับแมนยูพี่นางกับยายอ่อยคักหลาย
เอาจังซี่มาลองขายให้แม่เบิ่งผู้ใดขายได้ขายดี แม่ก็สิยกให้คนนั้น
อ้ายขายให้มันได้เด้อได้ยินบ่ได้ยินบ่นี่อ้าย
อ้ายเฮาอย่ายอมแพ้เขาเด้อเฮาต้องหาวิธีขายของให้มันได้
ไม่ยากดอก
เก็บเสื้อผ้าเธอหรือยังล่ะ ฉันเลี้ยงลูกชายฉันมาตั้งแต่เด็ก ยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันแน่นอน เขาคงไม่หลงผิดไปเลือกเมียที่ขี้เกียจสลังยาแบบเธอ
คุณแม่คิดว่าเมียสาวๆสวยๆแบบหนู กับแม่แก่ๆแบบคุณแม่อะใครจะอยู่กับเขาได้นานกว่ากันคะคุณแม่เตรียมตัวขนของออกจากบ้านนี้ไปได้เลยค่ะ
นิวเราทิ้งแม่ไม่ได้จริงๆ ถ้านิวไม่ไหวกลับไปอยู่ที่บ้านได้นะ
ที่จริงเรื่องทั้งหมดนิวก็เป็นคนผิดเองนั่นแหละค่ะคุณแม่ ต่อไปอ่ะนิวจะช่วยพี่วิทินกับคุณแม่ทำงานในร้านทุกอย่างเราก็จะใช้เงินอย่างประหยัดให้โอกาสนิวได้ไหมคะ ได้ไหมคะคุณแม่
ถ้าน้องปรับตัวพี่จะให้โอกาสน้องเสมอ
แม่ค้าคิดเงินให้ฉันผิด
ไหนคะ
ฉันจ่ายแบงค์พันไปทำไมทอนมาแค่300มันต้องทอนมา800สิ เธอตั้งใจโกงฉันใช่ไหม
ต้องขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คดูก่อนนะคะ
ลูกหลานไปไหนหมดทำไมไม่ดูแล ปล่อยให้แม่แก่ๆมาโกงเงินคนอื่น
ใจเย็นก่อนครับลูกค้า
ใจเย็นได้ไง ก็แม่คุณมาโกงเงินฉัน
แม่ทำแบบนี้ได้ไง
แม่ไม่ได้โกงนะ แม่แค่อาจจะทอนผิด
ดูไว้นะคะ ลูกค้าทุกคนแม่ค้าร้านนี้โกงแม้กระทั่งเงินทอนลูกค้า ส่วนเงินนี้ฉันก็ถือซะว่าทำบุญให้คนแก่
แม่ค้าร้านนี้ขี้โกงเหรอ ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
แม่ทำไมเป็นคนแบบนี้
ขอบใจมากนะทำได้ดีมาก
ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้เลยนะคะ
Hi, one strawberry milk smoothie, please.
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
จะเอาน้ำอะไรสั่งพี่เขาเลยลูก จะเอาน้ำอะไรก็สั่งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่น
One pump of sweetness, medium size, please. I can't finish a large one.
สั่งเร็วๆลูกจะเอาน้ำอะไรก็บอกพี่เขา โอ้ยที่อยู่บ้านพูดไม่หยุดที่อย่างนี้แล้วไม่กล้าพูด
Oh wait, please add one iced latte. It's sweet. My mom afraid of gaining weight.
อ๋อมิน่าล่ะ คุณแม่หุ่นดี
ทุกวันนี้สั่งน้ำให้แม่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว เก่งมากเลยลูก
สอนลูกยังไงคะเนี่ยทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองไม่บังคับ ส่วนคุณแม่ก็คอย support เขาอยู่เสมอค่ะ
แล้วทำไมน้องพูดอังกฤษเก่งจังเป็นลูกครึ่งเหรอคะ
ผมคนไทยแท้ครับคุณน้า
ที่ลูกพี่เก่งภาษาอังกฤษเพราะพี่ให้เขาเรียนภาษาอังกฤษจากแอป 51Talk ตั้งแต่ 3 ขวบเลยนะ 51Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หลักสูตรออกแบบเหมาะกับทุกช่วงวัย และมีประสบการณ์มากกว่า 14 ปี ที่สำคัญนะ ครูใจดี สอนสนุกมีเกมให้เล่น ตอนแรกยังไม่กล้าพูดเลย แต่พอได้ทดลองเรียนฟรีนะคะ ติดใจเรียนยาวเลยค่ะ
โห ดีขนาดนี้ต้องรีบดาวน์โหลดและจองทดลองเรียนมาให้ลูกสาวเรียนแล้วค่ะ
We can go skiing. We can go surfing. Yeah.
We can ride a bike. It's rainy and cool. Yes or no?
Yes.
Yes.
Yes. Two cups of green tea, please.
ได้แล้วค่ะ
Thank you. It's so delicious.
ดีนะที่รู้จักแอป51Talk ได้ทันเวลาเก่งมากเลยลูกแม่
ร้านนี้แหละ ร้านนี้แหละหนูเห็นในโทรศัพท์ของเยอะมาก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ป้าหนูไปดูลิปสติกก่อนนะ
ครับ
ป้าเหรอ ตัง เมื่อกี้หนูได้ยินเหมือนแม่ไหมลูก
ได้ยินค่ะ
หนูทาสีนี้สวยไหมป้า
น่ารักมากเลย
งั้นหนูขอสองอันนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย cushion อันนี้ cushion ก็หมด อุ๊ยแป้ง อันนี้ก็หมด โลชั่นอันนี้หนูเอาสองสูตรได้ไหมป้า
อยากได้อะไรหยิบเลย เดี๋ยวป๋าจ่ายให้
ป๋าใจป้ำซะด้วย
อันนี้ของหนูเปิดหรือเปล่า
ใช่ป้าหนูลืมเลยนะเนี่ย
เอ้ยเด็กขี้ลืม
ว้ายตาย แก่แล้วยังไม่เจียม มาหลอกเด็ก
อุ๊ย มีกันแดดดีเซ่เดฟูกุด้วย งั้นหนูเอาสี่ซองเลยนะป้าจะไปเผื่อเพื่อนที่โรงเรียนด้วย
เอาเลยครับ
น้องตัง หนูต้องตั้งใจเรียนนะลูก อย่ามีแฟนเด็ดขาดนะ
ค่ะแม่
พ่อกับลูกอยู่ไหนกันเนี่ย
สวัสดีค่ะลูกค้า
ป๊าพาลูกมาเลือกของอะไรนานขนาดนั้น แม่นั่งรอจนหิวข้าวแล้วเนี่ย โลชั่นซื้ออะไรตั้ง2 ขวดนี่ป๊าลิปสติกให้ลูกทาทำไม cushion อะไรเนี่ย เอาไปเก็บให้หมดเลยป๊าไม่มีอะไรจำเป็นเลยสักอย่าง ให้พาลูกไปซื้อของทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีชอบตามใจลูกตลอด
แม่หนูขอซื้อกันแดดไดฟูกุได้ไหม
เป็นเด็กเป็นเล็กจะหัดทาทำไมมันไม่จำเป็น
แต่กันแดดมันจำเป็นนะแม่เพื่อนหนูใช้กันทุกคนเลย นะแม่หนูไปโรงเรียนตากแดดทุกวันอยากทากันแดด
ซื้อให้ลูกเถอะกันแดดมันจำเป็นจริง
ก็ได้
ว้ายตายแล้วเขาเป็นพ่อลูกกันคิดอะไรแบบนั้นเนี่ย
ๆเนวส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเหรอ ผมไปทำงานก่อนนะ คุณรออยู่บ้านนะ
มิทีนฉันอยากออกไปทำงานบ้าง
จะไปทำทำไม